สวัสดีครับผมนาย TechHangout ข้างหลังผมคือ Tesla Model สาม Performance และ Model สาม Long Range มันมีความแตกต่างยังไงกันบ้างนอกเหนือจากหน้าตาไปดูกันครับ คันสีแดงคันนี้คือ Tesla Model สาม Performance ครับ ค่าตัวเริ่มต้น สองจุดหนึ่งสี่เก้า ล้านบาท แต่อันนี้เป็นสี Ultra Red เรากดเพิ่มอีก แปดหมื่นห้าพัน ครับ แล้วกด Option Full Self Driving ก็เพิ่มอีก สองแสน กว่าบาท ก็ทำให้ราคามันเกินกับราคาเปิดตัวไปครับ แต่ถ้าเดิมๆของมันเนี่ยก็เริ่มที่ สองจุดหนึ่งสี่เก้า ขับ สี่ เหมือนกัน มอเตอร์คู่เหมือนกัน สี่ร้อยหกสิบ แรงม้า เจ็ดร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อยเนี่ย สามจุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้นครับ แต่คันนี้คือตัว Long Range ครับผมค่าตัว หนึ่งจุดแปดเก้าเก้า ล้านบาท แต่ถ้าสีดำเนี่ยไม่ต้องกดเงินเพิ่มอะไรทั้งนั้น แต่คันนี้กดเพิ่ม ห้าหมื่น คือได้ล้อ สิบเก้า นิ้วมา แต่เรื่องของพละกำลังก็ไม่ธรรมดานะ Dual Motor ขับสี่เหมือนกัน สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า ศูนย์ถึงร้อยเนี่ย สี่จุดสี่ วิ เรียกได้ว่าแตกต่างกันพอสมควรครับ ตัวนี้เน้นแรง ตัวนี้เน้นระยะ เพราะว่าวิ่งไกลถึง หกร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตร ดับเบิลยู แอล ที พี แต่สีแดง Performance นะครับวิ่งได้ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตร ดับเบิลยู แอล ที พี ต่างกันประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเลยทีเดียว เรามาดูจุดแตกต่างกันดีกว่าครับ ระหว่าง Performance และก็ Long Range นะ แน่นอนว่า body ต่างๆ มันคืออันเดียวกันทั้งหมดแหละครับ มีการเสริม part บางส่วนเข้ามา แล้วก็พละกำลังแตกต่างกัน สี Ultra Red เพิ่มเงิน แปดหมื่นห้าพัน ครับ สีแดงที่สวยมากๆนะ แต่เรื่องของ detail ไฟหน้านี่เหมือนกันหมดเลยครับ ไฟหน้าเป็นแบบแหวกรถตามคันข้างหน้าได้ หลบหลีกได้นะครับ เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดด้วย ฟีเจอร์คือเหมือนกันทั้งหมด แต่จุดแตกต่างของเขาระหว่าง สอง รุ่นนี้นะครับชนด้านหน้าครับ ตัว Performance คุณจะได้ช่องรีดอากาศช่องดักลมของจริงใส่เข้ามาให้ตรงนี้ หน้าตาเหมือนกับตัว Tesla Roadster เลยทีเดียว รวมถึงลิ้นด้านหน้าก็เสริมเข้ามาให้ด้วยเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่า part ตรงนี้คือเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด แต่ถ้าเป็นตัว Long Range เนี่ยคุณจะได้การปิดทึบทั้งหมดครับ ซึ่ง Tesla ไม่มีกล้องรอบคัน ไม่มีเซ็นเซอร์อยู่แล้ว แตกต่างในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ครับ นี่จุดนี้แหละคือจุดแตกต่างหลักๆเลย และจุดแตกต่างที่เห็นชัดอีกอันหนึ่งคือตัวล้อครับ คันนี้ให้ล้อ ยี่สิบ นิ้วสีดำ ลาย aero จากโรงงานนะครับ นี่ยาง สองสามห้า สามห้า อาร์ ยี่สิบ ของ Pirelli ครับ และเบรกสีแดงตามสไตล์ Performance ซึ่งลายล้อเนี่ยผมว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณเอาแผ่น aero ออกไปนะ ลายมันซิ่งมากเลยครับ แต่เนี้ยใส่มาเพื่อทำให้ระยะทางดีขึ้น แล้วก็รีดอากาศดีขึ้นครับ และจุดที่แตกต่างที่เรามองไม่เห็นเนี่ยคือช่วงล่างคันนี้ Adaptive ได้คือปรับแข็งอ่อนได้มีแบบสปอร์ตและก็แบบมาตรฐานครับ ซึ่งแบบมาตรฐานก็มี feeling ที่แตกต่างกับตัว Long Range เหมือนกัน นี่บอกเลยว่าอันนี้แหละคือจุดเทพของเขาคือตัวช่วงล่างเขาครับ แต่ถ้า Long Range นะครับคุณได้ล้อ สิบแปด นิ้วเป็นมาตรฐานสีดำ แต่ถ้าอยากได้ลายนี้เพิ่มเงิน ห้าหมื่น บาท ได้ล้อขนาด สิบเก้า นิ้วสีเงินนะครับผมก็ลวดลายเนี่ย two-tone นิดนึง ยาง สองสามห้า สี่สิบ อาร์ สิบเก้า ครับ เป็นยาง Hankook นะ ก็เนี่ยแหละคือจุดแตกต่างหลักๆ แล้วก็ช่วงล่างคันนี้ไม่ใช่ Adaptive ครับ ปรับแต่งไม่ได้ และถ้าเป็นตัว Long Range ด้านท้ายมีอะไรแตกต่างไหม นี่ไม่มี Ducktail ครับ แล้วก็ด้านท้ายข้างล่างคือเรียบเลยเป็นตามสไตล์ Long Range ของเขา แล้วก็สัญลักษณ์ที่เขียนว่า Dual Motor ครับ ระหว่าง Performance กับ Long Range ต่างๆ เนี่ยเขาจะแยกกันด้วยขีดสีแดงๆนะ แต่ครั้งนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วครับ ซึ่งในครั้งนี้การแยกระหว่าง Performance กับ Long Range เนี่ยเขาแยกกันด้วยแบบตรงนี้ครับ นี่ รวมถึงที่เราเห็นชัดเลยคือ Ducktail Carbon Fiber แท้ๆ ที่ขนาดใหญ่ตรงนี้เสริมเข้ามาครับ แต่ไฟท้ายงานออกแบบภาพรวมเหมือนกัน เติมแบบตรงนี้เข้ามาครับ คล้ายๆกับตัว Plaid เนาะก็เออเนี่ยแหละ รู้ถึงความแรงโดยที่คุณไม่ต้องเขียนว่ากี่วินาทีความแรงเท่าไหร่อะไร เป็นสัญลักษณ์แค่นี้ก็รู้เลยว่าตัวนี้คือแรงแน่นอนครับ รวมถึงข้างล่างถ้าเรามองดีๆนะ ตรงนี้แอบเปลี่ยนเหมือนกัน มีการเสริม คล้ายๆกับตัวครีบเข้ามานะครับทำให้มีความยื่นออกมามากขึ้น แล้วก็มีหยักเข้ามาจากที่ตัว Long Range ที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นแบบเรียบๆทั้งหมด แต่ตรงนี้ความสูงต่างๆ ก็คือใกล้เคียงเดิมครับ ไฟท้ายชุดที่ สอง ก็ใส่มาให้เหมือนเดิม แล้วก็กล้องมองด้านหลังก็มีมาให้เหมือนเดิมครับ ส่วนข้างในนะครับจริงๆก็หาความแตกต่างได้น้อยมากนะ แต่เป็นจุดที่สำคัญเลยที่เขาเปลี่ยนก็คือตัวเบาะที่เป็นทรง bucket seat ครับ เปลี่ยนเข้ามาใหม่ปีกเบาะโอบรับได้ดีขึ้นเบาะข้างล่างก็ดีขึ้นครับผม และแน่นอนว่ามีตัวคล้ายๆสัญลักษณ์ด้านหลัง ตัวท้ายรถก็คือแบบนี้เหมือนกัน มันจะไม่ใช่ S Plate หรือว่าอะไรทั้งนั้นนะมันคือเป็นแบบเหมือนออกแบบใหม่หมดคล้ายๆ Ludicrous นะครับผมก็ถือว่าสวยดีเหมือนกันนะครับ และตัวพนักพิงเนี่ยมันก็support หัวได้ดีเหมือนกัน แต่ความโอบรับผมว่ามันไม่เชิงไม่เชิงแบบ bucket seat จ๋าขนาดนั้นมันยังมีความสบายแบบขับทั่วไปได้ ปีกเบาะไม่ได้บีบสะใจมากครับ คือแบบเป็น bucket seat ที่โอเคนะ อาจจะไม่ได้แบบสปอร์ตจ๋าแต่นั่งสบายเหมือนกันครับ แล้วก็หัวเนี่ยไม่ดันนะ Headroom Legroom ก็คือเหมือนกับตัวโมเดลสาม Long Range ทั่วไปเลยครับ ซึ่งเนี่ยเบาะคือจุดแตกต่างหลักๆ งานตกแต่งตรงนี้เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ Ambient Light มีมาให้ และที่เปลี่ยนอีกอันนึงคือตัว wing ครับ อันนี้เขาเรียกว่า wing console ของเขาเนี่ย เป็นวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์จากที่รุ่นก่อนเนี่ยหรือว่ารุ่น Long Range เนี่ยเป็นแบบผ้า อันนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งชิ้นนะครับผมก็เออพรีเมียมเหมือนกันนะครับ และสามารถกดออปชันเป็นเบาะสีขาวได้เช่นกันนะ ก็ถือว่าภายในเนี่ยความแตกต่างถือว่าอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็มีผลต่อการขับขี่คือตัวเบาะ แล้วก็การตกแต่งคาร์บอนไฟเบอร์เข้ามาตรงนี้ครับ แต่พวงมาลัยเนี่ยก็เป็นขอบตัดเหมือนกันนะ ทรงเหมือนกันทั้งหมดไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก และก็ที่เหยียบแป้นเบรกคันเร่งตัว performance คุณได้เป็นแบบ stainless steel เข้ามาครับ ก็เนี่ยดูแตกต่างขึ้นมาหน่อย อ่า เป็นจุดแตกต่าง สาม จุดหลักๆ ในตัวห้องโดยสารครับ และจุดที่ต่างที่สุดนะครับ แล้วก็มีผลเหมือนกันคือมีตรงนี้ Dynamic และนี่ครับ การเร่งความเร็วนะครับผม shield มาตรฐานอันเนี้ย Long Range มี แต่พออันนี้ Insane คือแบบบ้า เขาใส่มาให้ใน Performance ครับ และแถบนี้จริงๆ Long Range ไม่มีครับ คือการขับขี่และการควบคุมรถ คือตัวช่วงล่าง Adaptive มาตรฐานกับ Sport ซึ่งอันนี้ feeling การขับต่างแน่นอนครับ เดี๋ยวผมไปขับมาให้ดูกัน บอกเลยว่าเนี่ยต่างชัดๆเลย และก็ดีขึ้นมาก การควบคุมพวงมาลัยอันนี้เหมือนกันครับ ตัว Long Range ก็มี สาม แบบเหมือนกันคือสบาย มาตรฐานและก็สปอร์ตครับ แต่โหมดสปอร์ตพวงมาลัยของ Long Range กับโหมดสปอร์ตพวงมาลัยของ Performance มันต่างกันครับ Setting ต่างกันมากๆ และโหมดสนามแข่งหรือว่า Track Mode เขาก็มีมาให้ ซึ่ง Track Mode เราสามารถตั้งได้ว่าจะเอาขับหน้าหรือว่าขับหลังมากกว่า อันนี้ขับหลังมากกว่า อันนี้ขับหน้ามากกว่า Understeer Oversteer ตั้งได้แบบบวกลบแบบนี้เลย ผมไม่เจอค่ายไหนทำแบบนี้ได้ อย่างน้อยก็แค่แบบหน้าหลังหน้าหลัง แต่นี้คือปรับเป็นแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้ และระบบ อี เอส ซี เปิดปิดได้ อันนี้ก็มาตรฐานทั่วไปครับ และก็การเบรก regen ว่าเอา regen หนักน้อยแค่ไหนครับ ซึ่งถ้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่คือเบรกล้วนๆ นี่ก็มอเตอร์เข้ามาช่วย การระบายความร้อนหลังขับ อันนี้ก็แล้วแต่การตั้งค่า และเนี่ยมี preset การ diff เขาคิดมาให้แล้วเราสามารถตั้ง preset เองได้ แต่ที่ผมชอบคือ Tesla เขาใส่ใจคือถ้าคนมองภาพไม่ออก เขามีอินโฟกราฟิกว่าถ้าเราเอาท้ายปัด มันจะเน้นไปที่มอเตอร์ด้านไหนมากกว่า เอาด้านหน้ามันจะเน้นที่มอเตอร์ด้านไหนมากกว่าครับ ซึ่งตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ทั้งหมดเลย ก็มีการบอกอุณหภูมิมอเตอร์หน้าหลังลมยางต่างๆ ทั้งหมดได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ถือว่าเป็นอันนึงที่เออผมมองว่าเป็น ยู ไอ ที่ใช้งานง่ายนะ แล้วก็ปรับแต่งมันก็มีมอเตอร์หน้าหลังเข้ามาให้ด้วย และตอนนี้เราก็อยู่ใน Tesla Model สาม Performance ครับ เป็นตัวโมเดลล่าสุดในโปรเจกต์ Highland นะ ที่มีการปรับเปลี่ยนอะไรหลากหลายอย่าง ค่าตัวในไทยราคาดีมากครับ สองจุดหนึ่งสี่เก้า ล้านบาทเท่านั้น แต่คันที่เราขับเนี่ยเป็นสี Ultra Red ครับ เพิ่มเงิน แปดหมื่นห้าพัน แล้วก็กด Full Self Driving เข้ามาครับ ก็ทำให้ราคาก็จะสูงกว่าราคาเปิดตัวไปนั่นเองครับ แต่ถือว่าเป็นรถที่ทำศูนย์ถึงร้อยได้ สามจุดหนึ่ง วินาทีนะ ในราคาแค่ สอง ล้านต้นเท่านั้นไม่ธรรมดา แรงพอๆกับพวกรถ SUPERCAR ครับ แล้วก็มาพร้อมกับพละกำลังขับเคลื่อนมอเตอร์คู่นะครับ สี่ร้อยหกสิบ แรงม้า เจ็ดร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตร ขับ สี่ และสามารถปรับเป็น Track Mode ปรับขับหลัง Drift Mode ได้นะครับผม และคันเร่งก็ปรับเปลี่ยนได้ รวมถึงเป็นครั้งแรกที่ปรับเปลี่ยนช่วงล่าง Adaptive ได้ว่าจะแข็งอ่อนนุ่มยังไง ถือว่าน่าสนใจ เดี๋ยวผมจะพูดภาพรวมเทียบกันระหว่างตัว Long Range ที่ขับตามกันมาอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ตัว Performance ที่เรานั่งกันอยู่ เพราะว่าในคลิปนี้ก็จะพูดภาพรวมความแตกต่างเป็นหลักแล้วกันสำหรับ Performance และก็ Long Range ว่า Feeling การขับขี่การควบคุมมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนกันครับ รวมถึงในเรื่องของระยะทางนะครับ จากตัว Long Range มัน หกร้อยยี่สิบเก้า คันนี้เหลือประมาณ ห้าร้อยยี่สิบเก้า ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับ ทำให้อัตราเร่งดีขึ้นก็จริง แต่แน่นอนว่าแลกมากับระยะทางที่ขาดหายไป ก็แล้วแต่ชอบกันเลยว่าจะเอาซิ่งหรือว่าจะเอาเรื่องของระยะทาง ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้ขับตัว Performance นะ ซึ่งจริงๆผมเคยตัว Performance Gen เก่าอยู่นะครับ รถของพี่ตั้มกูแซบนั่นแหละ ผมก็เคยลองเขา แต่รู้สึกว่าตัวนั้นเนี่ยจะรู้สึกความกระด้างแล้วก็ช่วงล่างยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่พอเป็นโปรเจกต์ Highland เนี่ยผมว่าทุกอย่างมันพัฒนาได้ดีขึ้นรวมถึงตัว Performance นี้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมดการขับขี่ที่เป็นแบบมาตรฐานพวงมาลัยสปอร์ตแล้วก็ช่วงล่างนะครับ เป็นแบบสปอร์ตนะครับ ก็ทำให้เออรู้สึกเลยว่าเมื่อเทียบกับตัว Long Range เนี่ยการควบคุมมีความสปอร์ตมากขึ้น ช่วงล่างแข็งขึ้น และก็มีความแน่นมั่นใจมากขึ้นครับ แต่พวงมาลัยเนี่ยผมว่า feeling เหมือนกันเลยนะ การควบคุมความน้ำหนักของมันเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกับตัว Long Range ไม่ได้แบบแตกต่างมากนัก แต่ความคมเวลาแบบเปลี่ยนเลนไวๆ เฮ้ยผมว่าอันนี้ต่าง อันนี้เริ่มต่างแล้ว พอเป็นแบบเร่งความเร็วเยอะๆ แล้วก็พันโหมดสปอร์ตเนี่ย รู้สึกว่าพวงมาลัยมีความกระชับมากขึ้น แล้วก็น้ำหนักดี เฮ้ย อันนี้ชอบครับ เป็นจุดหนึ่งที่แตกต่างเลยคือเรื่องของพวงมาลัย เวลาเปลี่ยนเลนไวๆหรือเวลามุดเนี่ย performance มั่นใจกว่าเยอะมาก กล้ามุดมากกว่าตัว Long Range แม้ว่า Long Range จะปรับเป็นแบบสปอร์ตแล้วก็ตาม แต่ก็ยังไม่คมแล้วก็ไม่หนักเท่านี้ครับ ผมว่าอันนี้คือ setting มาแบบดีเลย พวงมาลัยรู้สึกจุดหนึ่งที่รู้สึกต่างกับตัว Long Range ครับ ส่วนในแง่ของอัตราเร่งครับ ในรุ่นปกติเนี่ยคุณจะมีโหมด chill กับโหมดมาตรฐานนะ แต่พอเป็น performance เนี่ย คุณได้คำว่า insane หรือว่าบ้าพลังเข้ามาครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมดมาตรฐานอยู่ ซึ่งอัตราเร่งก็ถือว่าตอบสนอง คล้ายๆกับตัว Long Range แต่ด้วยพละกำลังที่มากกว่านะครับ ความไวเนี่ยคือทำให้มันแบบเร่งปื๊ดดึงมากขึ้น แต่มันได้มันจะไม่ได้แบบกระแทกทันทีครับ แต่พอเราปรับเป็น insane เนี่ย การควบคุมความไวของพวงมาลัยอะครับ มันจะแบบพุ่งทันทีเลยครับ มันจะแบบปื๊ดไปอย่างเงี้ย โห ไปร้อยห้าสิบแล้วครับ ไวมากนะ และที่อยากให้สังเกตคือเนี่ย ช่วงล่างมันแน่นขึ้นนิ่งขึ้น แล้วก็แข็งกระด้างขึ้นกว่าตัว Long Range เป็นจุดหนึ่งถ้าผมโยกไวๆเนี่ย ในตัวแบบถ้าตัว Long Range ปกตินะครับ มันจะแบบไม่ได้อย่างนี้นะ แต่ตัวนี้คือแบบ เฮ้ย มันเป็นรถที่ผมกล้าแบบกล้ามุดมากขึ้นกว่าเดิมอะเนี่ย เออ อันนี้ถือว่าเซตมาดีนะ คือช่วงล่างมันเป็นจุดหนึ่งที่ตัวแรกเลยครับ ตัวก่อนที่เปลี่ยนโมเดลเนี่ย มันทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก แต่พอครั้งนี้เขาเปลี่ยนเป็นโปรเจกต์ Highland ปรับปรุงอะไรบางอย่างใหม่ๆ เข้ามามากขึ้น ตัวธรรมดาที่ไม่ใช่ performance มันก็ดีขึ้นกว่าเดิมแล้ว แต่พอเป็นตัว performance ที่ช่วงล่างปรับแบบ adaptive ได้เนี่ย ปรับมาตรฐานกับสปอร์ตได้เนี่ย เออ มันรู้สึกว่ามันคือรถที่ควรจะเป็นกับช่วงล่างแบบนี้กับพละกำลัง สี่ร้อยหกสิบ ม้าแบบนี้ครับ เนี่ยผมสามารถ lane change ไวๆประมาณนี้ โดยที่ ถ้าเป็นตัว Long Range ในความเร็วประมาณนี้ มันจะมีล้อท้ายแบบเริ่มออกนิดนึงครับ มันจะย้วยๆนิดนึง แต่พอเป็น performance ผมใช้ความเร็วเดียวกัน โยกแบบเดียวกัน คันนี้นิ่งกริบ ไม่มีอาการหวาดเสียว ไม่มีอาการย้วย ไม่มีอาการโยน แล้วก็เสียงยางไม่ลั่นอะไรเลย ซึ่งอันนี้เป็นจุดที่แตกต่างครับ แต่พอถ้าเราปรับเป็นช่วงล่างแบบมาตรฐาน อ่า อันเนี้ย อันนี้คือ feel Long Range มาละ เนี่ยคือ feel Long Range เลย แต่มันก็ไม่ได้ feel Long Range แบบเป๊ะๆ มันเป็น Long Range แต่มีความแข็งเพิ่มเข้ามาแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คือมันจะไม่ได้แบบกระด้าง แต่ถ้าเราโยกไวๆ มันก็มีอาการนิดนึง แต่น้อยกว่า Long Range เนี่ยในความเร็วใกล้ๆกันถ้าผมโยกพวงมาลัยเงี้ย มันยังมีความมั่นใจมากกว่า Long Range ซึ่งตอบตรงๆได้เลยว่าถ้าคุณชอบความเร็วเยอะๆ ตัว Performance แม้จะเป็นโหมดมาตรฐานช่วงล่างก็ดีกว่า Long Range ครับ และยิ่งปรับเป็น Sport Mode ช่วงล่างคือดีมาก ถ้าผมเทียบจริงๆก็คือ มันสามารถสู้พวก BMW หรือว่า Mercedes-Benz ได้เลยครับ สบายมาก ตัวนี้ทำได้ดีขึ้นจริงๆ เออ แตกต่างกับ Performance ในเจนเก่าที่ผมได้ลองแล้วผมกล้าบอกว่าตัวเก่าเนี่ย ลองแล้วหวาดเสียว ไม่กล้าเหยียบ เบรกก็ไม่ค่อยดี แต่พอเป็นตัวนี้ ผมเร่งแล้วผมเบรกฟืบ regen แล้วก็หนัก มันสามารถเอาอยู่กับพละกำลัง สี่ร้อย กว่าม้าแบบนี้ได้ แล้วก็การ linear ของพวงมาลัยดีขึ้นกว่า Long Range ถ้าเราปรับเป็นสปอร์ต ไม่เวอร์เท่า Long Range ครับ เนี่ยเข้าโค้งอย่างเงี้ย เออ เป็นจุดนึงที่ผมรู้สึกว่าอันนี้แหละ คือความต่างที่แม้จะเป็นการปรับมาตรฐานแต่ทุกอย่างการขับขี่ดีกว่าตัว Long Range แน่นอนว่าด้วยราคาที่มันเพิ่มเข้ามา ถ้าคุณชอบขับซิ่งมา Performance คือจบเลยครับ แต่ถ้าในเรื่องของระยะทาง ผมว่า Long Range มันเหลือมากๆ แล้วก็อัตราเร่งถ้าคนทั่วไปขับแบบไม่ใช่สายรถแบบผมอะอัตราเร่ง Long Range ก็คือบ้าแล้วนะ สี่จุดสี่ วิ แล้วก็ศูนย์ถึงร้อยเนี่ย สี่จุดสี่ วิได้จริง แล้วก็ แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทำได้ สอง วิกว่า ผมว่ามันเกินพอแล้วอะแต่อันเนี้ยคือคนชอบรถ คนชอบความเร็ว ต้องมาตัวนี้แหละ ส่วนภาพรวมการเก็บเสียงต่างๆ ไม่ได้หนีกันครับ การเก็บเสียงผมว่าให้เท่าๆกันเลยกับตัว Long Range ไม่ได้มีอะไรแบบรู้สึกต่างกันขนาดนั้น แต่ที่ต่างที่สุดก็คือเรื่องของอัตราเร่ง ช่วงล่างพวงมาลัย สาม จุดนี้เป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าเออ ต่างกันจริงๆกับทั้งสองรุ่นนี้นะครับผมที่ในแง่ของความแรงที่เพิ่มขึ้นช่วงล่างแบบนี้แหละคือตอบโจทย์มาก ก็มีจุดหนึ่งครับ ถ้ามองว่าช่วงล่างมาตรฐานในคันนี้เทียบกับมาตรฐาน หรือว่าปกติของตัว Long Range มันมีความต่างแค่ไหนครับ สมมติผมขับในเมือง ตอนนี้เป็นมาตรฐานอยู่ เวลาเจอรอยต่อถนน ผมแอบรู้สึกว่าคันนี้ setting มาตึงตังมากกว่า ถ้าขับในเมืองมีผู้ใหญ่นั่งข้างหลัง หรือว่ามีคนนั่งเยอะๆ เขาอาจจะไม่ชอบช่วงล่างแบบนี้ เขาอาจจะชอบตัว Long Range มากกว่า ซึ่ง Long Range ไม่ได้ย้วยแต่ก็นุ่มในความแบบพื้นขรุขระมันสามารถเก็บอาการได้ดี แต่พอเป็น performance ปั๊บ เจอถนนไม่เรียบเนี่ย อาการมันฟ้องได้ง่ายกว่า อารมณ์แบบซีรีส์สามเลย ประมาณนั้นมีความแข็งกระด้าง แต่ก็ไม่ได้กระด้างเท่ากับตัวดีเซลนะ คือมันจะมีความนุ่มด้วยน้ำหนักของตัวรถอยู่ ซึ่งมันอยู่กลางๆนะครับ เออ ผมว่าเป็นตัวที่ถ้าชอบ BMW คุณมาตัวนี้ได้ แล้วก็ได้ความนุ่มเพิ่มเข้ามา แต่ถ้าชอบ Mercedes-Benz ชอบ Volvo คุณไป Long Range ได้สบายครับ ช่วงล่างตัวนั้นทำได้ดีพอๆกันเลย ถ้าถามว่า Insane เนี่ย มันพุ่งประมาณไหนครับ ผมประมาณ สี่สิบ ตอนนี้ถ้ากระทืบปั๊บ มันแบบอ้าร้อยหนึ่งมันเหมือนวาร์ปเลยครับ ความเร่งของมันไวกว่าในโหมดธรรมดาเยอะมาก และยิ่งเป็นตัว performance เนี่ย กระทืบบางทีถ้ารถไม่ช่วยเนี่ยผมว่ามีหวาดเสียวได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันแรงมากแต่ข้อดีของมันคือเป็นขับสี่แล้วก็แรงอันนี้ยังคงมีความมั่นใจอยู่ แต่ถ้าเปิด track mode แล้วให้มันขับหลังเหยียบแบบเมื่อกี้ผมว่าหลุดไปแถวๆนี้แหละ มันน่ากลัวขนาดนั้นครับ เพราะว่า track mode จริงๆ ถ้าไม่อยู่ในสนามแข่งผมไม่แนะนำให้ใช้นะ คือมันจะตัดระบบการช่วยเหลือต่างๆ ออกไป แล้วก็ส่งกำลังไปที่ขับหลังได้ทันทีครับ ซึ่งเป็นจุดหนึ่งที่ถ้าใครชอบขับขับเร็วๆเนี่ย track mode มันสามารถปรับได้ว่าจะเอาท้ายปัด หรือจะเอาแบบดื้อ understeer oversteer ต่างๆ คือมันปรับได้ทั้งหมดเลย จะเอาแบบขับหน้าขับหลังครับ แล้วก็ตั้งการ regen แบตว่าเออจะเอา regen หรือว่าจะเอาเป็นแบบเบรกจริง ๆ ได้ ซึ่งจุดเนี้ยหลายคนอาจจะคิดว่าเออไม่ได้ใช้หรอก จริงๆก็น้อยมากๆครับที่คนทั่วไปจะได้ใช้ แต่ก็มีไว้ดีกว่าไม่มี แค่โหมดสปอร์ตแบบ insane ธรรมดา ผมว่าก็เหลือๆในการใช้งานจริง เป็นความแรงที่เราสามารถยังควบคุมได้อยู่ อันนี้แหละเป็นจุดหนึ่งที่ข้อดีของการขับสี่ของเขาด้วยแหละครับ ซึ่งภาพรวมระหว่าง Long Range กับ Performance มันต่างกันสิ้นเชิงเลยนะ การขับขี่แตกต่างกันชัดเจนครับ ไม่ว่าจะปรับเป็นมาตรฐานเหมือนกัน แต่ feeling การขี่เขาเซตมาเดิมๆก็ต่างกันแล้วครับ เรียกได้ว่าแล้วแต่ชอบเลยว่าคุณจะเอา Long Range ที่วิ่งได้ไกล หกร้อย กว่ากิโลเมตร หรือจะเอา Performance ที่ในเรื่องอัตราเร่ง แต่ระยะอาจจะน้อยกว่าประมาณร้อยกว่ากิโลครับ แต่สมรรถนะ feeling ต่างกัน อันนี้แอบซิ่งนะครับผม อันนี้คือเน้นความนุ่มนวลนั่งสบายเป็นหลัก เรียกได้ว่าแล้วแต่ชอบกันเลยครับ และถ้ามองส่วนต่างราคานะครับ หนึ่งจุดแปดเก้า กับ สองจุดหนึ่งสี่เก้า เนี่ย เรียกได้ว่าแล้วแต่ชอบว่าคุณจะยอมเพิ่มเงินเพื่อความแรง และก็ระยะทางที่หายไปหรือไม่ หรือว่าจะเน้นเรื่องระยะทางการขี่ทั่วไปที่จริงๆเนี่ยอัตราเร่งมันเหลือๆแล้วนะ สี่จุดสี่ วิศูนย์ถึงร้อย เรียกได้ว่าตัวนี้ก็คือแรงโหดมากแล้ว แต่คันนี้คือผมว่าน้อยครั้งมากๆเลยที่จะกดแบบเต็มๆอย่างนั้นนะครับ เรียกว่าแล้วแต่ชอบแล้วกัน และยิ่ง Long Range เนี่ยมีโปรดอกเบี้ยแค่ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่ายิ่งดึงดูดมากกว่าเดิมอีกครับ เรียกได้ว่า Long Range เขาก็มีนะ เน้นขับทั่วไปมันเหลือๆแล้ว หรือว่าจะเป็น rear wheel drive ยิ่งราคาเริ่มต้น หนึ่งจุดห้าเก้า เนี่ยก็ยิ่งจับต้องได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมครับ มีทั้ง สาม โมเดลให้เลือก การขับขี่ feeling ก็ต่างกันหมดเลยทั้ง สาม โมเดล เน้นแข็ง เน้นนุ่ม หรือว่าเน้นเรื่องของเน้นราคาจับต้องได้ Tesla เขามีให้เลือกหลากหลายแบบเลยครับ ก็ลองดูกันได้ที่ Tesla Thailand รามคำแหงพารากอนต่างๆ ก็มีมาโชว์รถเช่นเดียวกันครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่ตั้งใจทำให้ดูกันนะครับ เพราะว่ามีคนสงสัยกันว่าเออ performance กับ long range เนี่ยเล่นตัวไหนดีกว่า คุ้มค่าไหมกับการขับขี่ แล้วก็ feeling มันต่างกันมากน้อยแค่ไหนกับการเพิ่มเงิน สามแสนกว่าบาทแบบนี้ก็แล้วแต่ชอบครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทาง Tesla Thailand นะครับที่ส่งรถให้เรามาพร้อมกัน สอง รุ่น เทียบความต่างได้แบบชัดเจนมากๆ ถ้ามีโอกาสอยากจะขับเทียบการกินไฟไปเขาค้อไปหัวหินอีกทีหนึ่งก็รอติดตามกันได้เลยครับ ประมาณนี้สำหรับ Tesla Model สาม Performance รุ่นล่าสุดกับ Tesla Model สาม Long Range รุ่นล่าสุดเช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ผมนายต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและก็สวัสดีครับ